สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรคนทุ่งกุลานะครับ คลิปนี้นะครับจะพาทุกคนไปดูการจับกุ้งอีกแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ก่อนจะจับนะครับเราก็ต้องมาดูตัวกุ้งก่อนนะครับ มาดูว่ากุ้งมีความแข็งแรงไหมครับ เปลือกดีไหม สีสวยไหม สภาพร่างกายของกุ้งแข็งแรงไหมนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวกุ้งต่อหนึ่งกิโลนะครับ อันนี้นะครับเราจะมาสุ่มก่อนนะครับว่ากุ้งในบ่อเนี้ยกี่ตัวโลนะครับ เราก็สุ่มได้ สี่สิบ ตัวโลนะครับ สีสวยเปลือกสวยนะครับ พร้อมส่งขายนะครับ มาดูครับเมนูกุ้งวันนี้นะครับ ใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ทุบนะครับ ต้มน้ำให้เดือดให้กลิ่นหอมสมุนไพรแล้วก็ใส่กุ้งลงไปแบบนี้นะครับ เราจะได้กุ้งสดๆสวยๆ รอบนี้นะครับมีออเดอร์แม่ค้าเข้ามาเยอะนะครับ สั่งปิดบ่อนะครับ ก็ได้ทีมงานนะครับ คนในหมู่บ้านนะครับ มาช่วยเหลือในการจับกุ้งรอบนี้นะครับ
เอานี่ไงเข้ามาพอดีนะ
เจอแล้วไง ตั้งใจแล้ว
เจอ
กล้ากล้าอยู่ไหวอยู่กัน
ยิงหายเฟียข้างล่างเจ็บหมดแล้วหาย
โอ้ยไม่ได้ตั้งใจ โอ้
จะตั้งใจเฮียมึงลวงเล่นอยู่ลูกพี่มาลวงเล่นตบโอ้ลูกพี่เลยสัตว์ เฮ้ยใจเย็นดิ เฮ้ยจัดว่ะเฮ้ย
ครับ ตกทำรถล็อกข้องกับปืนได้
รับ
โยนข้องกล้วยมาก็ได้มันยกไปจับให้
โอ้ลวกกูจะขึ้นไปต้มแล้วเนี่ย
หลอดได้นะ
สองหลอดครึ่งนะ
พอได้บอก
เฮ้ยเขาเจอโทรศัพท์แล้วไปเอาโทรศัพท์ที่พี่ปุ้ยเลย เออ
มาแล้วเบลมาแล้ว
พอไปเจอ
ถอนต่อจังหมดโทรศัพท์ไปลังนึงเอาเบียร์มาเลยลังนึงจังหมดเลย
ไอ้บ้าน เอาเปล่าละ เอาเปล่า
มาเฟีย ปิดรับ นี่นะครับ วันนี้จับกุ้ง มีกุ้งเล็ก
นี่เราในฟาร์มหรือว่า
นึกว่าพี่จะไปรอบ แข่งไม่มีไม่พอ
ผมบอกให้โผหมา
มึงมาโทรบอกเพื่อน
เราเนี่ยมาทุกคน
เนี่ยมารับสาย
รอบนี้นะครับเราจับกุ้งปิดบ่อนะครับ ได้จำนวนกุ้งนะครับอยู่ที่ สามพันสองร้อย กิโลกรัมนะครับ ใช้เวลาเลี้ยง หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ ก็ถือว่านานอยู่นะครับ แต่ก็ทำกำไรได้หลักแสนนะครับ ก็พอได้ครับ กุ้งที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ผมกำลังคัดไซส์นะครับ เลือกตัวเล็กออกนะครับ เตรียมส่งขายนะครับ ตามออเดอร์ สาม จังหวัดเลยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ขอนแก่น แล้วก็สุรินทร์นะครับ ออเดอร์ส่วนใหญ่นะครับ ผมก็รับเฉพาะญาติพี่น้องนะครับ หรือว่าคนรู้จักของพ่อแม่นะครับ ก็ไม่ได้ส่งแบบทั่วไปนะครับ เนื่องจากมันไม่คุ้มทุนในการไปส่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่าขนส่งแพงมากนะครับ ต้องสั่งเยอะๆนะครับ ถึงจะคุ้มนะครับ อันนี้ผมก็ใช้บริการขนส่งใกล้บ้านนะครับ ราคานะครับ ถ้าไปต่างจังหวัดกล่องใหญ่นะครับ ก็ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้ากล่องเล็กก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะครับ ข้อดีของการขนส่งบริษัทนี้นะครับ วันเดียวถึงนะครับ ส่งเร็วมาก ลูกค้าบางคนนะครับ แพงแค่ไหนเขาก็ยอมซื้อนะครับ เพราะว่าได้กุ้งสดๆจากฟาร์มผมไปนะครับ อันนี้เราก็จับปิดบ่อหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ บ๊ายบายครับ